โอเคแบบทำกองทุนช่วยหมาแมวช่วยหาบ้านให้หมาอะไรทำนองนี้ของพี่เก๋ชลดาเขานะเขาทำมา12 ปีแล้ววันนี้ผมก็มาในช่วงของพิธีกรนะส่วนลูกสาวก็มาคอนเสิร์ตร้องเพลง
ก็คืออุ้มท้องอุ้มน้องมาร้องเพลงด้วย
ใช่มางานการกุศล
ตอนแรกจะคลอดไว้ที่บ้านแต่ว่าลูกไม่ไหวถามเพื่อ
ติดแม่ติดแม่ลูกติดแม่อยู่
ลูกติดแม่ถูก
ใช่ใช่
ตัวนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะป๋า
ใคร
ต้องดูแลลูกสาวเป็นพิเศษไหมคะ
เขาไม่เขามีผัวเขาดูแล ผัวเขาก็ดูแลสิเธอผัวเขาดูแลแต่ว่าเราก็คอยดูยวง เราไม่ได้เป็นห่วงเขาเราเป็นห่วงหลานเรา
อยู่ห่างแบบว่าติดมาก
เออตลาดมาแล้วอย่างนี้มันเตรียมรับขวัญอะไรยังไงบ้างคะป๋าเราเตรียมยังไงบ้างหลานคนนี้
อะไร เตรียมห้องเตรียมอะไรใดๆอย่างนี้แต่อะไรเรื่องอะไรหมายถึงอะไร
แล้วเฮอไหม
หมายถึงทอง
เฮอไหม
ไอ้นี่มันถามมันอยู่สำนักอะไร
หมายถึงทอง หมายถึงทองค่ะ
เฮอไหมเฮอไหม
หาทอง
หมายถึงทอง
อ๋อไม่อันนั้นแม่เขาเตรียมไปแล้วแม่เขาเตรียมไปแล้วแม่เขาเตรียมไปแล้วมันอยู่บ้านเดียวกันมันไม่ต้องเตรียมขนาดนั้นหรอกเธอ
อ่า
จริงๆแล้วมันก็รู้อยู่ใช่ไหมลูก
ได้
เนาะคือลูกสาวก็รู้อยู่แล้วว่าแบบ รวบหมด
อ่า
รวบหมดไหม
อะไร
รวบหมดไหม
ไม่พ่อก็เป็นฝ่ายแบบว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้ล่าสุดก็ไปแบบว่าเตรียมของให้แสนดีอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ถูก ใช่
คุณปู่ตื่นเต้นไหมคะใกล้แล้ว
อุ้ยจะเหลือตื่นเต้นสิตื่นเต้นคือนั่งจินตนาการ หน้าหลานทั้งวันน่ะ ทั้งวันน่ะ
อยากให้เหมือนใครคะ
อยากให้เหมือนทั้งคู่รวมกันอยากให้ออกมวยๆหน่อยเหมือนเอิร์ธแต่ตาโตเหมือนลูกสาวนี่เห็นไหมอุ้ยน่ารักนะ
แต่ขนตาได้
ฮะคือหน้าหมวยไงหน้าหมวยแต่ตาโต ตาโตเหมือนลูกสาวนี่ลูกสาวเราตาโตไง
อย่างชื่อนี้มีส่วนช่วยเขาคิดไหมคะว่า
ใคร
ชื่อน้องอะไรอย่างเงี้ยมีส่วน
ชื่อตอนแรกจะคิดว่านู่นนี่นั่นออ่างไหมออ่างเอิร์ธชื่อเอิร์ธ ส่วนลูกสาวชื่อเปา เอาสองคนมาผสมกันเป็นเอาไม่ดี
ไม่ได้
ไม่ดีเราเรื่องไม่ดีลูก
ไม่ แต่ว่าพ่อก็ส่งเข้าประกวดด้วย
หรือว่าเปิร์ดได้ป๋าเปิร์ดเปิร์ดเปิร์ด
ใช่ฮะ เปิด
ไม่ได้
นี่มึง อยากให้กล้องถ่ายหน้าไปไหมไม่แต่ว่าเขาก็ตั้งชื่อมาเองใช่ไหมใครตั้งอันนี้ใครตั้ง
อ่า
คือเอิร์ธตั้งใจแต่เอิร์ธก็ให้แบบหลายๆคนส่งเข้าประกวดอะไรเงี้ย
เขาประกวด
ส่งเข้าประกวดได้แต่เอิร์ธเขาก็มีอยู่ในใจเขาเลือกไว้แล้วตั้งแต่แรกเงี้ยค่ะว่าแสนดี
แล้วตรงใจเราไหมคะ
ก็ตรงใจนะก็เป็นชื่อแบบไทยๆด้วยแล้วก็เป็นชื่อจริงชื่อเล่นชื่อเดียวกันเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดภาษาอังกฤษก็เขียนง่ายด้วย
ใช่ใช่
ถ้าไปอยู่
ภาษาอังกฤษก็เป็นฝรั่งเลย
ก็ เรียกเลยค่ะ
แซนดี้เอ๊ ฮะไฮแซนดี้เงี้ยอย่างงี้
คุณปู่จะห่วงหลานไหมคะ
แสนดี
หวงหลานไหมเหรอโอ้โห หวงไหมเหรอ หวงไหมก็ลูกชายมาจีบเงี้ยเหรอโอ้ย
โอ้โห
แน่นอน แน่นอนแน่คงสกรีนน่าดูแหละคงสกรีนน่าดูแหละ
ต้องผ่านหลายด่าน
ผ่านด่านพ่อมันก่อนละผ่านด่านพ่อมันก่อนแล้วก็มาด่านปู่ปู่คงวิเคราะห์น่าดูอะ
ปู่นี่โหดสุดไหมคะ
ฮะ
คุณปู่นี่โหดที่สุดไหม
ไม่หรอก
เสียงสูง
ไม่หรอกพ่อเขานั่นกว่าเนาะเอาถามเป้าดิเอาจริง
ก็ดูท่าทางก็จะห่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ยิ่งเป็นลูกสาวก็ยิ่งแบบน่าจะ
เห็นไหม
ตอนนี้วางไปถึง step ไหนแล้วน้องยังอยู่ในท้อง
ก็ step แบบว่าเบิร์ด
ก็ 15 16อะนะ คือเราก็ไม่วางไกลอย่าไปวางไกลไปวางไกลเราคิดว่าแบบว่าเดี๋ยวลูกโตขึ้นจะไปเรียนที่ไหนอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วก็มหาลัยเข้าอะไรดี จะไปเรียน จะแบบเอ้ยลูกเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่งงานกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไกลเลย
อย่าวางไกลอย่าวางไกลของพวกนี้บ้าเหรอ แต่ตอนนี้กำลังหาชื่อนักบุญอยู่นะ
ใช่ใช่
ยังไม่ได้เลยชื่อนักบุญ
เดี๋ยวค่อยๆหา
ตอนนี้เริ่มมีอาการอะไรแบบส่งสัญญาณอะไรบ้างหรือยัง
ผมอะเหรอไม่นะอ๋อ
ใกล้เคียงกัน ช่วงไตรมาสสามหรือว่าเนี่ยเพิ่งเข้าไตรมาสสามค่ะมันก็เริ่มที่จะแบบน้ำหนักขึ้นเร็วมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างช่วงแบบว่าเดินเหินอะไรค่อนข้างที่จะหน่วงแล้ว ก็เริ่มที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแตกต่างจากช่วงก่อนก่อนแบบเดินเร็วมากช่วงนี้ก็ต้องเดินช้า
กำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ๆยังไม่ได้ทำอะไรมากแค่เมื่อก่อนอันนี้ แบบน้ำตาลมาก อะไรอย่างเงี้ย งาน นี่ยัง เขาเป็นคนแม่
ยังไง
จริงๆอ่ะอยากทำไปเรื่อยๆแบบว่ามันไหวอยู่แต่รับงานที่แบบสามารถแบบไม่รับได้อะไรอย่างเงี้ย ไปใกล้ๆอะไรเงี้ย พักตอนไหน
ให้พักตอนไหน
ไม่หรอกจริงๆแล้วก็อยู่ที่เขาแหละเขาเป็นคนรับงานไม่ใช่ผมไป control ชีวิตเขาไม่ได้หรอกแต่พักได้ก็พักลูก
บอก
ไม่ผมตอบเขา
พูดลอย
ผมตอบเขา ผมตอบเขาแต่พักได้ก็ดีพอเหอะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วแต่เขาแล้วแต่ลูก แต่พอก็ได้
ๆพ่อเลี้ยงได้พ่อเลี้ยงได้ใช่ไหมคะ
เฮ้ยเขาหาเองสิ โอเคแหละโอเคแล้วพอนะพอนะโอเคโอเคค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป